ป้าดเจอแจ็คพอตอีกแล้วจ้า
เห็ดผึ้งเขาใหญ่เนาะ
จ้ะ เห็ดผึ้งเขาใหญ่จ้า
นี่ดอกหนึง
อู้ พอแจ็คพอตอีกแล้วจ้าดอกพอดีแสบเลย อู้ยดอกงามๆจ้ะ จะจีหน่อยเพิ่นเด้อจ้านี่
สองดอกครับผม
อู้ยสองดอกงามๆจ้ะ เก็บมาหลายดอกเลยจ้ะสาวนางแต่ว่าสาวนาง
บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ
ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ นี่คือดอก หน่อยของเพิ่นจ้ะ ดอกใหญ่สาวนางกะเก็บให้เบิ่งเลยเนาะปีนี้เนาะ
แม่นครับผม
อุ้ยอลังการสุดๆจ้ะ ดอกหนึงจ้า อุ้ย สุดยอดเลยจ้า
พอแล้วครับผม
หมู่แหลกแหกมานเด้อจ้ะ
ดอกงามเนาะ
จ้ะ เห็ดละโงกขาวจุ่มใหญ่ๆจ้ะ กำลังมื่นตาเนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้ก็เดินทาง
เสาหมื่นเนาะ
แน่เนาะ ป๊าดดอก โอ๊ะ มุลินมุลิน มุลินกัด
เห็ดผึ้งอีตันออกใหม่เนาะ
เห็ดอีตันออกใหม่จ้ะ สิได้นำเห็ดอีตันแล้วมื้อนี้เนาะ
ครับ
อีกดอกเนาะ อีกดอกนึง บางหันฝนตกถ่ายทำบ่ได้จ้ะ ตอนนี้ฝน เสาเลยเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้ามื้อนี้ฝนตกแห้งเนาะ
แม่นครับผม
เปียกเบิดจ้ะพี่น้อง ตอนฝนเอื้อนเด้อจ้าจึงได้เปิดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้าเพราะว่ามาแต่เช้านั่นฝนแห้งขนาดจ้ะพี่น้อง มาในเสาร์ของวันที่ 24 พฤษภาคมจ้ะ2568จ้ะมื้อนี้ฝนตกแห้งจ้ะไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางเบิ่งจ้ะว่าสิโศกสิหมานเฮ็ดหยังแหน่เนาะ
แม่นครับผม
สิมีเฮ็ดหยังเกิดให้เก็บแหน่จ้ะเพราะว่างดไปหลายมื้อเนาะ
แม่นครับผม
เฮ็ดอิหยังสิออกใหม่จ้ะไปลุ้นไปชมกันจ้ะว่าสิโศกสิหมานบ่จ้า
ไปกันเลยครับ พอแล้วครับผม
หมู่แหลกแหกหมานเด้อจ้ะ
ดอกงามเนาะ
จ้ะ เห็ดละโงกขาวจุ่มใหญ่ๆจ้ะ กำลังมื่นตาเนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้ก็เดินทาง
เช้ามืดเนาะ
แน่เนาะ ป๊าด ดอก โอ๊ะ มุลิน มุลิน มุลินกัด
ตัวนี้จะเป็นไข่เนาะ
จ้ะ
เห็ดผึ้งเขาหัวหยองเนาะ
จ้ะ โอ้ย ดอกงามแฮง
ดอกนี้ครับ อุ้ย สองตัวนี้
โอ้ย เห็ดขมเด้อจ้ะ ขมขาลายจ้ะ
ดอกใหญ่เลยเนาะ
จ้ะ ตอนนี้ก็ฝนตกเด้อจ้ะ ถ่ายบ่ค่อยเห็นปานใดจ้ะ ฝนตกแฮงเนาะ
แม่นครับผม
เอาฟ้าวฟ้าว เปียกหน้ากล้องนะ <laughs> พุ่นดอกนึง โอ้ย ฝนแฮงจ้ะพี่น้อง ถ่ายทำบ่ได้เลยจ้า
ดอกนึงครับผม
ปาดเลย ตอนนี้ฝนแฮงจ้ะ ถ่ายทำค่อนข้างยากแน่เนาะ
แม่นครับผม
ฝนแฮงแฮงจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกจุ่มหนึ่งจ้ะ
เห็ดผึ้งอีตันออกใหม่เนาะ
เห็ดอีตันออกใหม่จ้ะ สิได้นำเห็ดอีตันแล้วมื้อนี้เนาะ
ครับ
อีกดอกเนาะ อีกดอกเนาะ บางหันฝนตกถ่ายทำบ่ได้จ้ะ ตอนนี้ฝนเซาแล้วเนาะ
ครับ สามดอกครับผม ดอกงามๆเลยเนาะ
จ้ะ
เออเนาะ
ดอกงามๆเลยจ้ะ ป๊าด ยุมนี่จ้า ป๊าด โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ดอกงามคักเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ย หม่องหันออกเลยพี่บ่าวเอ้ย หม่องเฮาเก็บเนาะ
ครับ
แต่ว่าสิข้ามน้ำบ่ได้เด้ ข้างหน้ามันเด้อ
ดอกงามนี่เนาะ
จ้ะ
นั่นดอกนี้น้อยนั่น
ออกใหม่ที่นอบาว
ครับ เก็บเลยครับ
พี่ ดอกน้อยๆ ตะเอแต่แอะ
ว้าดเนาะ
คักแฮง
ดอกพอดีแกงเลย
จ้ะ เห็นบ่
พูน ใต้ไม้ พูนไปอีกทางหน้า
ทางหน้าพูนหลายแฮงพูน
พูน อีกคุณต้าน อู้ ดอกใหญ่ พูนต้น
นี่ เอาดอกนี้ก่อนพี่ไก่
โอ้ นี่บ่ อยู่ห่มหนึ่ง นี่ นี่ ใต้ไม้นี่ นี่ก่อน
ป๊าด
สวยๆ งามๆ เลยเนาะ
จ้ะ
นี่ ดอกงามมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
สามดอกครับ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งนะ ดอกไม้เนาะ
จ้ะ ถึง สองดอกจ้ะ ดอกยังหน่อยอยู่จ้ะ
แนวเลยครับ
แม่นเบิด
พูดพูดพูดแม่นเบิดเอาแล้ว เก็บนำกันเด้อครับพี่น้อง
เห็ดเผิ้งตับเต่าเนาะ
ครับ
ดอกยังน้อยๆ นิ่งๆ อยู่จ้ะ
นั่นคือว่าตัวนี้ก่อน
ใช่ บ่เห็น โอ้ย ดอกน้อย
โอ้ ยังหลายอยู่
นี่ ผู้เก็บกับตากล้องนำบ่ทันเลย
นี่คือ
ตากล้องเห็นเห็ดก็ไปก่อนผู้เก็บเลย <laughs> ผู้เห็นเห็ดก็ไปก่อนตากล้อง ผ่านเลยเด้อ ผ่านเลยเนาะ
ครับ
ผ่านเลย ดอกน้อย
หมู่หนึ่งครับผม
โอ้ย
ดอกดำเนาะ
จ้ะ ดอกยังดำอยู่เด้อจ้ะ เพิ่นออกใหม่เนาะ
ครับ
ดอกน้อยๆ จ้ะ แกงนี่บุ้ย ยำกรุบๆ เนาะ
ครับ
หอมจ้ะ บ่ เดี๋ยวบ่คักบ่เห็นเนาะ
แม่นครับผม
ดอกเพิ่นติดขี้ดินจ้ะพี่น้อง ดอกดำๆ เกือบเหยียบเนาะ
ครับ
น้อยคักน้อยแน่เด้อจ้ะ ผู้ดีแกงเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ย เดี๋ยว เอาใส่ตาก่อน เต็มมือ เต็มมือ อ๋อ ใบดอกน้อย อุ้ย นี่ ดอกน้อยเพิ่น ป้าดเจอแจ็คพอตอีกแล้วจ้า
เป็นผึ้งข้าวใหญ่เนาะ
จ้ะ เห็ดผึ้งเขาใหญ่จ้า
นี่ดอกหนึง
อุ้ย พอแจ็คพอตอีกแล้วจ้าดอกพอดีแสบเลย อุ้ยดอกงามๆจ้ะ จะจีหน่อยเพิ่นเด้อจ้านี่
สองดอกครับผม
อุ้ยสองดอกงามๆจ้ะ เก็บมาหลายดอกเลยจ้ะสาวนางแต่ว่าสาวนางบ่ได้
บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ
ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ นี่คือดอก หน่อยของเพิ่นจ้ะ ดอกใหญ่สาวนางก็เก็บให้เบิ่งเลยเนาะปีนี้เนาะ
แม่นครับผม
อุ้ยอลังการสุดๆจ้ะ
นี่ดอกหนึง
โอ้ย
สองดอกผมแม่นบ่
ดอกงามๆจ้ะ ดอกงามเนาะ
ครับ
อีกดอกนึงดอกนึง พี่
โอ้นี่เนาะ
อู้ตัวนี้ ขาเพิ่นเหลื่อมอันนี้เนาะ
ครับ
แม่ง ดอกนึงจ้า อู้ สุดยอดเลยจ้า
สามดอกครับผม
ดอกงามๆเนาะ
ครับ
โอ้ย แกงแซ่บแกงหอมเด้อจ้านี่เห็ดผึ้งข้าวใหญ่จ้า ก็ฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้ะสรุปยอดได้ยอนมันจ้ะมื้อนี้ก็มันเนาะ มันสุดๆจ้ะตานี่ก็สิเป็นเห็ดผึ้งคุณตันหรือว่าเห็ดผึ้งตับเต่าจ้ะตานี่ก็สิเป็นเห็ดผึ้งขมขาลายจ้ะเห็ดผึ้งเขาใหญ่จ้ะได้หลายอีกคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับผม
เห็ดละโงกสาวนางก็ได้ประมาณโลหนึ่งจ้ะ บ่พอเห็ดละโงกจ้ะแต่ว่าพอเห็ดคุณตันเพิ่นออกใหม่จ้ะ จ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับส่องรอปลากับสาวนางในเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า